Popping bottles in the ice, like a blizzard. When we drink, we do it right. Getting slizzard, sipping scissor in my ride, in my ride. Like three.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Talk ซุปตานะคะ ดิฉันนางสาวประภัสสร เวชประโยงเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์ ซุปตาชื่อดังที่กำลังเป็นข่าวอยู่ในตอนนี้นะคะ ขอเชิญพบกับคุณไบร์ทกนกวรรณเอี่ยมงามและคุณเขมรัตน์ล้อมพิทักษ์ค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราขอมาพูดถึงประเด็นที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นะคะ ประเด็นที่ว่าคุณสองคนเกาเหลากันนะคะ เป็นเรื่องจริงไหมคะ
ไม่จริงค่ะเรารักกันมากเลยเพราะเราทำงานด้วยกันทุกวันเลย
ก็น่าจะเป็นแค่ข่าวลือนะเพราะว่า ส่วนตัวเข็มกับไบร์ทก็คืออยู่ด้วยกันมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มีปัญหาอะไรกันใช่
ค่ะ หรือว่าเรื่องข่าวนี้ที่ แพร่ออกไปเนี่ยเป็นการโปรโมทภาพยนตร์เรื่องใหม่ที่คุณสองคนกำลังแสดงอยู่ด้วยกันค่ะ
อ๋อก็ไม่จริงอะค่ะเราให้เน้นผลงานมากกว่าว่าเราแสดงแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เน้นผลงานเพราะเราก็แสดงเต็มที่นะคะ
ค่ะก็อยากอยากให้คิดว่า คืออย่างเข็มกับไบร์ทเงี้ยอยู่ในวงการมาประมาณหกเจ็ดปีได้ใช่ไหมคือเราดังอยู่แล้วเราทำไมต้องสร้างกระแสถูกปะเออ
ค่ะสรุปนะคะประเด็นนี้นะคะ ไม่ได้เป็นการโปรโมทไม่ได้เป็นการเกาเหลานะคะ เป็นแค่ข่าวลือนะคะ ค่ะสำหรับคำถามนี้นะคะ คุณถามคุณไบร์ทค่ะว่าเรื่องความรัก คุณไบร์ทมีหวานใจมีคนมาดูแลหัวใจยังอะคะ
อ๋อก็ยังอะค่ะโสดสนิทเลยเพราะว่าเน้นเรื่องงานมากกว่า
แต่ว่าเมื่อไม่กี่วันมานี้มีคนไปแอบเห็นคุณไบร์ท ที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งกับพระเอกชื่อดังชื่อย่อออ่างค่ะ อันนี้เป็นไงคะ
อ๋ออันนี้เป็นพี่ลูกเป็นพี่น้องกันนะคะทำงานด้วยกัน ค่ะก็เลยก็อยู่ด้วยกันอยู่แล้วก็ไปเที่ยวด้วยกันเป็นปกติค่ะ
ก็อย่างอย่างวันนั้นที่ที่ออกในข่าวใช่ปะเข็มก็ไปด้วยนะใช่แต่ว่าเข้าห้องน้ำเลยไม่ได้แบบ เห็นอยู่ในรูปอะไรอย่างเงี้ย
สรุปนะคะคุณไบร์ทยังโสดนะคะแฟนๆ ต้อง ดีใจมากแน่เลยเออแล้วก็เรื่องความรักของคุณเขมดีกว่าค่ะ คุณเขมเป็นไงบ้างคะตอนนี้มีหวานใจหรือยัง
ก็ไม่มีนะไม่มีเป็นตัวเป็นตนแต่ว่าคือก็คุยคุยกันอยู่ ใช่เป็นคนนอกวงการใช่ค่ะ ก็เฉยๆเนาะเพราะว่าเราก็แบบตอนนี้เรายังทำงานยังสนุกกับการทำงานมากกว่ายังไม่พร้อมที่จะมีใคร
สรุปคนคุณเขมนะคะมีคนคุยคุยแล้วแฟนๆทางบ้านก็คงต้องผิดหวังไป นะคะแต่ไม่เป็นไรนะคะคุณไบร์ทยังโสดนะคะยังว่างอยู่ค่ะ อันนี้ดีกว่าค่ะเป็นเรื่อง Talk of the Town มากในโลกโซเชียลตอนนี้ทุกคนแบบต้องแชร์รูปค่ะแชร์รูปคุณเขมนะคะ คุณเขมไปทำอะไรคะคุณเขม ใน Facebook เขาว่าคุณเขมไปศัลยกรรมมานะคะ เรื่องนี้จริงหรือเปล่าคะ
ค่ะก็อธิบายก่อนเลยว่าตอนก่อนเข้าวงการมาก็คือดัดฟันใช่ก็ทำให้หน้ามันเข้ามากขึ้นแล้วแบบมันดูเหมือนจมูกมันพุ่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมจริงๆไม่ได้ทำศัลยกรรมที่เพราะส่วนตัวเป็นคนกลัวเข็มกลัวมีดมากใช่แบบของจริงนะดูได้เลยนะของจริงนะเห็นปะ ของจริงค่ะ
เคลียร์ข่าวนะคะว่าคุณเขมไม่ได้ศัลยกรรมนะคะจมูกจริงค่ะบิดให้ดูด้วยนะคะเมื่อกี้นี้ ค่ะก็สุดท้ายนี้นะคะอยากจะให้คุณเขมและคุณไบร์ทฝากผลงานให้กับแฟนๆที่รอติดตามชมผลงานคุณเขมและคุณไบร์ทอยู่ค่ะ
ก็มีภาพยนตร์เรื่องแหยมยโสธรสามนะคะแล้วก็มี อีเวนต์โฆษณาต่างๆค่ะ
อ่าส่วนเข็มนะก็คือตอนนี้มีเอ่อภาพยนตร์เรื่องเบอร์เลสสองนะคะก็แสดงคู่กับไบร์ทนี่แหละเดี๋ยวไบร์ทก็ไปเพราะตอนนี้เขาติดต่อมาแล้วใช่แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือจันดาราใช่ค่ะ
ค่ะ สรุปสรุปนะคะเคลียร์ข่าวทุกข่าวเลยนะคะที่คุณเขมและคุณไบร์ทเกาเหลากันเรื่องความรักแล้วก็เรื่องที่คุณเขมศัลยกรรมด้วย นะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
This one's for you and me, living out our dreams. We're all right where we should be. With my arms out wide, I open my eyes, and now all I wanna see is a sky full of lights.